ความต่อเนื่องของข่าวใน Facebook วันนี้นะครับ เพจเฮ้ยนี่มันฟุตบาทไทยแลนด์แชร์ ข่าวจากช่องวันมานะครับ เขียนหัวข้อเขียนหัวหัวว่าเป็นเป็นข่าววันเดียวหาย ก่อนหน้านั้นทำห่าอะไรกันอยู่ฮะ และข่าวช่องวันก็เขียนหัวข่าวว่าขาดสะบั้น ภาพเปรียบเทียบสื่อสารสายสื่อสารฮะ พาดขวางสะพานลอยย่านวงเวียนใหญ่มานานกว่า สิบ ปี หลังเป็นข่าวคืนเดียวล่าสุดหน่วยงานเข้าตัดแล้ว รอเจ้าของสายมาเดินใหม่ให้เรียบร้อยผ่านท่อใต้สะพาน ข่าวช่องวัน และข่าวต่อมาครับ พี่ท่านนี้ครับ เขียนหัวข้อสั้นๆว่าอาชีพที่ขับ ขับเคลื่อนด้วยสื่อและเสียงด่า ข้าราชการไทย แม่เป็น เป็นข่าวต่อเนื่องดีจริงๆนะฮะนี่ฮะ ครับผม ขำๆสนุกๆในวันวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม